ต่อไปจะเป็นบทกลอนซึ่งอวยพรวันเกิดนะครับ ก็ช่วงที่ผมบวชอยู่ที่นิวซีแลนด์ก็มีชาวบ้านเป็นฝรั่งมั่งคนไทยมั่งลูกครึ่งบ้าง ไปที่วัดไปจัดงานวันเกิดกันที่นั่น ผมก็ไม่รู้ว่าจะตอบแทนเขายังไงดี ผมก็เลยแต่งกลอนเขาไว้ให้เขานิดนึง ก็เริ่มเลยนะครับ สุขสันต์วันที่เกิดวันกำเนิดเกิดเรานี้ วันนี้เป็นวันดีเป็นวันที่มีสุขใจ ได้เกิดมาเป็นคนบุญเหลือล้นพ้นเหลือหลาย มีมิตรมามากมายหมายมาพร้อมกล่อมอวยพร ให้เกิดแต่ความสุข ความสนุกทุกอย่าย้อน สดชื่นละรื่นพร ฟังคำสอนก่อนให้ดี เรามีแม่บังเกิดให้กำเนิดประเสริฐศรี ท่านเลี้ยงเรามาดีตั้งแต่ที่มีเรามา เช่นว่าพอเราเกิดใจล้ำเลิศเกิดห่วงหา ให้นมน้ำข้าวมาป้องรักษาอย่าหยูกมี อีกทั้งยังพร่ำบ่นลูกไม่ทนล้นหลีกหนี อย่างโน้นว่าไม่ดี อย่างนี้ว่าไม่เอา ที่แม่เขาต้องบ่นก็เพราะตนเป็นลูกเขา แม่นี้ชี้ให้เรา ให้เจ้าเป็นคนดี คนดีที่แม่บอกผมจะบอกให้วันนี้ ตอบแทนคุณทันที นี่แหละคนกตัญญู ตอบแทนคุณแม่ท่านต้องขยันหมั่นศึกษา ต้องเรียนรู้วิชาทั้งทางโลกและทางธรรม ทางธรรมผมขอบอกเอาไว้ตอกเอาไว้ย้ำ แก้ทุกข์การกระทำแก้ชอกช้ำละกรรมสวง นิมิตตังสาธุรูปานังกตัญญูกตเวทิตา ความกตัญญูเป็นเครื่องหมายของคนดี